โยโลสวัสดีครับพบกับรายการ Tham ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะ รีวิว mod ครับผมครับใน Minecraft Pocket Edition นะครับผมนะครับ ในส่วนของตัวเกม Inner Core ครับผมนะครับอ่าโดย mod ที่ผมจะมารีวิวนี้จะเป็น mod ที่เล็กๆนะทำให้คลิปนี้มันค่อนข้างสั้น แต่ว่า mod ที่ผมมารีวิวเนี่ยบอกเลยว่ามันเจ๋งมากๆครับผมนะคือผมก็อยากให้มันมีมาแล้วแหละตั้งนานแล้วนะฮะแต่ mod นี้ก็ออกมานานแล้วเหมือนกันนะผมเพิ่งผมเพิ่งมานึกได้นะเพราะว่าไอ้คนทำ mod เนี่ยเขาปล่อยอี mod นึงออกมาผมก็เลยนึกได้เฮ้ยมันมี mod ตัวนี้อยู่ครับผมนะฮะซึ่งวันนี้น่าสนใจมากครับผมนะนั่นก็คือ mod นี้มีชื่อว่า mod Thirst ครับผมนะฮะหรือแปลไทยคือการหิว mod การกระหายครับผมนะก็จะเพิ่มแถบข้างล่างหัวใจเนี่ยผมจะมีแถบใหม่ขึ้นมาเป็นแถบเล็กๆนะฮะก็คือเป็นแถบกระหายน้ำนั่นเองครับผมนะฮะคุณคุณต้องทำการดื่มน้ำนะเพื่อรักษาแต้มเกจตัวนี้ไว้นอกจากคุณจะต้องกินอาหารแล้วคุณต้องดื่มน้ำด้วยไงนะฮะให้แบบเอาชีวิตของคุณเนี่ยมันสมจริงมากขึ้นครับผมนะฮะบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเจ๋งมากๆครับผมสำหรับ mod นี้นะครับอ่าโอเคครับผมนะฮะทีนี้แต่คงสงสัยว่าพี่ฮะพี่ฮะไอแถบเนี้ยมันลงไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะทำไงมันเติมขึ้นยังไงใช่ไหมเราก็จะมาอธิบายกันว่าในคลิปนี้ควรทำยังไงให้เออไอแถบน้ำมันเพิ่มขึ้นนะผมนะฮะอ่าโอเคครับผมคุณสังเกตได้ไหมว่าไอแถบไลท์ผิวน้ำของเราเนี่ยมันจะลงไปเรื่อยๆครับผมนะครับนี่นะฮะโดยเฉพาะถ้าเรายิ่งวิ่งเนี่ยยิ่งวิ่งยิ่งเดินเยอะๆเนี่ยครับผมนะครับไอแถบผิวน้ำเนี่ยก็จะลดไวขึ้นนะผมนะคนทำเขาบอกไว้รวมถึงการว่ายน้ำกระโดดอะไรอย่างงี้ก็จะลดไวขึ้นด้วยครับผมนะครับโอเคนะฮะแต่ว่าทีนี้นะครับนี่ก็ลดแล้วใช่ไหมทีนี้เราจะพูดถึงวิธีการเออทำให้ไอแถบน้ำเนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมนะฮะโดยวิธีการครับผมคือคุณจะจะต้องทำการดื่มน้ำนะฮะให้เออไอตัวหลอดน้ำมันกลับขึ้นมาเหมือนกินข้าวแหละนะฮะให้หลอดอาหารขึ้นมาครับผมนะครับโดยวิธีการดื่มน้ำครับผมนะคุณจะต้องมีนี่ครับผมครับ water bottle นะฮะนี่ครับผมทุกคนถามว่าพี่ฮะพี่ฮะถ้าเราจะกินเนี่ยเราก็คือกดค้างแล้วกินแบบปกติเลยใช่ไหมฮะแบบนี้ใช่ไหมพี่ปึ๊บปรากฏว่าเฮ้ยพี่ฮะมันไม่ขึ้นนะพี่ทำไงดีพี่จริงๆครับผมในวันนี้นะเราจะไม่สามารถจะดื่มน้ำด้วยวิธีปกติได้ครับผมนะคุณจะไปต้องทำคุณจะต้องเปลี่ยนวิธีการดื่มน้ำของคุณนะผมนะฮะสำหรับในวันนี้ครับผมนะฮะโอเคโดยวิธีการดื่มในนั้นน้ำในวันนี้จริงๆเนี่ยคุณจะต้องมีเอ่อไอ้ water bottle นี่แหละครับผมนะครับอ่าซึ่งวิธีการดื่มของคุณก็คือเอาขวดเนี่ยแตะที่พื้นผมนะครับปุ๊บก็จะเพิ่มขึ้นมาครับผมปุ๊บโดยไอ้น้ำหนึ่งขวดเนี่ยจะเพิ่มมาเอ่อ สองจุดห้า หลอดครับผมนะคือเพิ่มมาสองหลอดครึ่งนั่นเองครับผมนะครับส่วนนะสำหรับในส่วนของเจ้าเอ่อ water bottle นะผมนะครับโอเคทีนี้ผมสงสัยว่าพี่ฮะแล้วถ้าเกิดว่าเราจะดื่มน้ำจากถังอะพี่ว่ามันอินดี้ดีนะพี่เราจะได้อิ่มๆไปเลยพี่ถ้าถามว่ามันดื่มน้ำแบบนี้ได้ไหมครับผมนะคือกดค้างเราก็ดื่มไม่ได้ใช่ไหมทีนี้จะมาลองดูแบบแตะที่พื้นกันนะผมนะครับปุ๊บนี่ครับผมปรากฏว่าแถบผิวน้ำเราไม่ขึ้นนะผมนะพูดง่ายๆก็คือเราไม่สามารถที่จะดื่มน้ำจากถังได้นั่นเองครับผมนะครับนี่นะฮะอ่าบอกเลยนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบเซ็งนิดนึงนะฮะอ่ามันก็สมจริงแหละมันจะมีไอ้บ้าตัวไหนว่าดื่มน้ำจากเออจากถังนะฮะถ้าแบบไม่หิวน้ำจริงๆครับผมทีนี้นะฮะผมสงสัยว่าพี่พี่พี่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าถ้าเกิดว่าไอ้หลอดหิวน้ำเนี่ยมันหมดลงอ่ะพี่เกิดอะไรขึ้นฮะซึ่งผมก็จะมาลองให้ดูกันว่ามันเป็นยังไงครับผมนะเดี๋ยวขอเวลาสักครู่หนึ่งนะฮะผมจะทำการวิ่งเล่นนะให้แถวหิวน้ำมันหมดลงครับผมนะฮะลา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  โอเค ตอนนี้กลับมาอีกครั้งนึงตอนนี้แท็บเออน้ำอยู่นะผมก็หมดลงไปแล้วผมนะ ก็คือตอนนี้ผมมีสถานะกระหายน้ำที่สุดๆไปเลยครับผมนะฮะ แล้วจะมารู้เราจะรู้กันว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าไอ้แถบนี้มันหมดครับผมนะฮะอ่าเราก็รอไปอีกสักพักแป๊บหนึ่งนะฮะเพื่อให้เออ ผลของมันออกมาครับผมนะฮะอ่านี่ครับผมเรียบร้อยนะฮะโดยถ้าเกิดว่าอยู่น้ำคุณหมดเนี่ยผมเลือดของเราก็จะลดไปครับผมแต่ว่าจะไม่ลดแบบทีๆเหมือนแบบไอเราไม่ได้กินข้าวอะไรอย่างนี้นะฮะเออ แต่ถ้าถามว่ามันร้ายแรงไหมผมอาจจะไม่ร้ายแรงเท่ากับการขาดอาหารครับแต่ว่าถ้าในชีวิตจริงเนี่ยการขาดน้ำนี่มันร้ายแรงกว่าการขาดอาหารนะผมนะฮะคุณขาด คุณขาดน้ำได้สามวันคุณขาดอาหารได้เป็นเดือนนะผมนะฮะเออ อย่างนี้นะฮะไอ้ mod นี้มันทำให้แบบเออน้ำมันขาดน้ำแล้วมันเป็นอะไรมากไงนะฮะแต่ว่าถามว่ามันเป็นปัญหาไหมก็มีแหละสมมติคุณกำลังสู้กับ monster อยู่ผมแล้วเลือดคุณเหลือน้อยนะฮะแล้วเกิดอยู่ดีๆน้ำคุณหมดปุ๊บแล้วเกิดอาการนี้ขึ้นมาเละนะฮะ บอกเลยว่าเละครับผมนะฮะคุณอาจจะตายได้เพราะขาดน้ำตายเนี่ยครับผมนะฮะโอเคครับผม นะฮะอ่าทีนี้ผมก็ทำการไปดื่มน้ำสักหน่อยนะเพื่อให้ผมรู้สึกสดชื่นนะฮะ โอเคดื่มน้ำแบบไวๆครับผมปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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 เรียบร้อยนะในนี้ครับผิวน้ำเราก็เต็มแล้วผมนะครับเรียบร้อยนะฮะพูดง่ายๆคือหาแหล่งน้ำสักแหล่งหนึ่งครับผมนะฮะน้ำหนึ่งบล็อกผมว่าน้ำหนึ่งบล็อกก็ทำให้คุณรอดได้ครับผมนะฮะเออ แต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังเดินทางไกลๆอย่างเงี้ยหรือลงเหมืองเนี่ยอาจจะต้องคุณอาจจะต้องพกขวดน้ำไปด้วยครับผมมันทำให้แบบการเล่นมันดูแบบกดดันและเล่นยากขึ้นนะผมนะฮะอ่า โอเคครับผมเป็นยังไงบ้างสำหรับคลิปนี้ครับผมนะผมก็จะทิ้งลิงก์เออเจ้า mod นี้ไว้ใต้คลิปก็ผมนะฮะแล้วก็จะสอนวิธีวิธีการลงก็ทิ้งไว้ใต้คลิปเช่นกันนะฮะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับช่วงมองกด subscribe สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
I won't let time, time, let it go.